คุณนิกรจำนงครับ
ขอเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมมีประเด็นในมาตรา 29 นะครับก็คือว่าสถานที่ขาย ก็คือห้ามสถานศึกษานะครับหอพักสวนสาธารณะแล้วก็ขายโดย ใช้เครื่องขายผมมีประเด็นที่จริงๆก็ย้อนเข้าไปเพื่อจะค้นหาคำตอบนะครับ ท่านประธานครับผมทำเรื่องความปลอดภัยทางถนนอยู่นะครับยาวนานมาก20 กว่าปีแล้วประเด็นที่เราพยายามแก้ไขก็คือการ เมาแล้วขับนะครับเมาแล้วขับเองเนี่ยเดิมเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการดื่มสุรานะเราก็มีการออกกฎหมายตรวจสอบแอลกอฮอล์เกิน50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตอนหลังเราแก้กฎหมายสำหรับบุคคลอายุต่ำกว่า20 ปีนี่เหลือ20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ย สารเสพติดเนี่ยก็ คือกฎหมายบอกว่า ไม่ให้ มี หมายถึงสารเสพติดนะครับไม่ใช่แอลกอฮอล์อย่างเดียวนะครับผมเอาเรื่องแอลกอฮอล์ก่อน มันก็พัฒนาการไป มีระยะหนึ่งนะครับพวกผมได้แก้กฎหมายกันก็คือว่าห้าม ไม่ให้ขายเครื่องดื่มท่านประธานคงเห็นตอนนี้ว่า แอลกอฮอล์ในปั๊มน้ำมันไม่ให้ขายนะครับเพราะว่าเราป้องกันว่าพอเขาไปแวะเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อเบียร์ซื้อเหล้าแล้วก็ดื่มไปในรถเราห้ามขายไม่ให้ขายตั้งแต่หลายปีมาแล้วท่านประธานครับออกกฎหมายนี้กันออกมาซึ่งก็ได้ผลตามสมควร ถ้าคุณจะดื่มคุณก็ไปซื้อที่อื่นแต่ที่ปั๊มไม่ให้ขายจนปัจจุบัน นี่ประเด็นก็คือว่า นั่นเป็นเรื่องของการ สารที่ออกฤทธิ์ก็คือแอลกอฮอล์ ตอนหลังเนี่ยเรามาออก สารอื่นๆเช่น ยาอีบ้างหรือยาบ้าบ้างมีถ้าตรวจพบเนี่ยนะครับก็มีความผิดเหมือนกันโดยกฎหมายเพราะเราไม่ได้บอกแอลกอฮอล์อย่างเดียว ประเด็นที่สำคัญคือใบกระท่อมเนี่ยนะครับ เรายอมรับกันไว้ว่าเป็นสารที่มีฤทธิ์ต่อจิตและประสาท มีฤทธิ์ชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยคำถามที่ผมอยากจะถามทางคณะกรรมาธิการก็คือว่าท่านได้คิดเรื่องนี้หรือเปล่า ว่าคนที่เสพสารกระท่อมเนี่ยเวลาเขาขับรถเนี่ย อาจจะมีอาการทางจิตและประสาทหมายถึงว่าไม่ 100% มันจะอันตรายไหมได้ศึกษาเรื่องนี้แล้วไหมได้วิเคราะห์เรื่องนี้แล้วไหม ในกฎหมายนี้นะครับผมไม่ได้ขวางว่า จะเอามาใช้เนี่ยนะครับแต่ว่า อีกด้านหนึ่งมันเป็นดาบสองคมท่านประธานครับอีกด้านหนึ่งมันมีผลกระทบทางด้านอื่นนะครับการเสพมากจนมีผลเนี่ยเราต้องยอมรับดังนั้นเนี่ยตอนนี้บนถนนเนี่ยเสพสารกระท่อมนะครับแล้วก็ขับรถไปในอาการที่ มีผลต่อจิตและประสาทระยะการเบรกก็ดีการเห็นพื้นที่ก็ดีมีปัญหาแน่ ที่สำคัญท่านประธานครับการตรวจสอบแอลกอฮอล์ในเลือดนี้เราเพิ่งผ่านกฎหมายในสภานี้ไปก็คือว่า สลบอยู่เราก็ขอตรวจเลือดนะครับ ได้นะครับกฎหมายกำลังไปที่วุฒิและเหมือนวุฒิจะไปแก้เยอะจะกลับมาให้ เข้าใจว่าต้องวีโต้กันมีการแก้มากเกินไปนะครับแต่คำถามก็คือว่า การตรวจสารกระท่อมเนี่ย ว่ามีฤทธิ์ต่อจิตประสาทในกรณีที่มีอุบัติเหตุหรือว่ามีการคล้ายๆว่ามีรถชนหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้มีท่านได้ศึกษาไว้ไหมเรื่องนี้ นะครับมีรายละเอียดอยู่ไหมผมเชื่อว่าเป็นเรื่องใหม่ยังไม่มีพอยังไม่มีแล้ว ท่านจะจัดการกับปัญหาที่มันรออยู่แน่ๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้อย่างไร และถ้าเป็นอย่างนั้นสมมุติว่ามีนะครับ พอมีผลแล้วเนี่ยการให้ขายในปั๊มน้ำมันสมมติว่าเราเข้าไปทำเป็นขวดที่เราคุยกันอยู่เป็นกระป๋องไปวางขายเต็มตู้ไปหมด ในปั๊มซื้อไปแล้วก็ดื่มไปด้วยขับไปด้วยแล้วก็มึนแล้วก็ ระยะการขับรถความปลอดภัยมันเกิดปัญหาขึ้นท่านจะทำอย่างไรนะครับดังนั้นเนี่ยผมพูดเพื่อบันทึกไว้ผมเชื่อว่าปัญหานี้จะต้องเกิดแน่ แต่คำถามก็คือว่า ในตรงนี้ขายได้ทุกแห่งคำถามก็คือว่าขายในปั๊มได้ด้วยหรือไม่นะครับ ผมเชื่อว่าคงขายได้เพราะไม่ได้เขตห้ามไว้แต่ท่านได้มองปัญหาตรงนี้แล้วหรือไม่อย่างไรและจะแก้ปัญหา อาการต่อจิตและประสาทในบรรดาคนขับรถบนถนน ซึ่งอาจจะไม่มีอันตรายต่อเขาแต่ไปมีอันตรายกับคนอื่น ท่านจะทำอย่างไรครับต้องการคำตอบด้วยครับเรื่องนี้ท่านประธานครับ